ตกใจหมดเลยอะไรเอ่ย อ๋อ ถึงแม่บอดีหนึ่งในใจหนู วันนี้เราก็จะมาเล่น Free Fire ซึ่งชุดที่แต่งอยู่นะทุกคนมันก็ ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่านี่แต่งเป็นใครแต่
We all deserve the truth.
บอกก็ได้ ผมจะแปะให้ แต่งเป็นเนี้ยในคือหัตถาคอมิโฟก็ ยอมรับครับผมว่า เป็นคนชอบดูละครเป็นคนชอบติดดาราค่ะ เราก็จะไปสายเดียวกันซึ่งแรงก็ไม่ได้ใหญ่โตไม่ได้แข็งแรงอะไรก็จะไปสายแรงเล่นๆ ปกติก็เล่นกับเพื่อนๆอุ้ยพูดมากว่ะ ว้ายมาแล้ว เราอาจจะได้โง่เลยนะทุกคนคืออย่าแบบ อย่า ไม่สิต้องบอกว่าทุกคนสงสารเราด้วยนะคะ
I
ถ้ามีเสียงพัดลมรบก็ ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเพิ่งนะ ไปใช้สับเมียนได้เลยคุณเข้ามาแล้ว ไปช่วยด้วยช่วยด้วย ชิบหายแล้วกู มาปุ๊บตายเลยไม่เอานะ ตกใจหมดเลยอะไรเอ่ยอ๋อเกิดที่อื่น
This is almost as exhilarating as linking with the internet.
ที่ไกลกว่าตรงนี้
Almost.
คน จิตอ่อน เจออะไรตกใจไม่ได้จะด่าหมดเลย โอ้ยมึงจะเข้าตามมาทำไมอ่ะ ไม่ได้สิใช้สับจ้องเมียนก่อน อุ้ย ข้าเจ้ามีปืนแล้ว ได้อย่างไรกัน ยังไม่กล้าออกไปอยู่ดีอะ ช่างแม่งมัน คุณหญิงสี่เจ้าขา อยู่ไหนหรือเจ้าคะ ตอนนี้ต้องการปืนไกลมาก อุ้ย เราชอบอะไรดังๆโป้งๆ อุ้ยอยากเล่นนะแต่ ไม่เอาดีกว่า เฮ้ยเสียงอะไรแวบๆวะ อะไรอ่ะ ใครมันสั่งของ อ้าว <laughs> ถึงแม่บอดีหนึ่งในใจหนู ใครยิงเมียนนะ เมียนจะเอาจอบฟันหน้ามัน แล้วถ้าเป็นพวกประเภทถือของมืออะไรอย่างงี้เราจะใช้อะไรดี กระทะดีไหม หรือดาบ โอ้ดาบก็โหดไป หรือจะเป็นเคียว อุ้ยนึกถึงมีนา ถึงแม่บอดีหนึ่งในใจหนู ร้องเพลงไปร้องเพลงมาคนยิงเข้ามานี่คือตั้งตัวไม่ทันบอกก่อนเลย เฮ้ยอะไรนะ ยอมรับนะว่ากลัวมากเลยตอนนี้กลัวกลัว อาจจะแหลกหน่อยนะ เพราะว่าทั้งบันทึกหน้าจอทั้งเน็ต Wi-Fi ที่เราอยู่ไกลกับ Wi-Fi แล้วมันก็จะมีแหลกๆกันบ้าง ซึ่งตอนนี้ก็แหลกอยู่ เอ้า ตาฝาด <laughs> นึกว่ามีบันได อ๋อ บันไดอยู่นี่ เนี่ยปืนเนี้ยมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ เราก็ผู้ที่เล่นแบบไม่ค่อยเป็นอยู่แล้ว แต่ ก็ดันทำให้มันเป็นข้อเสียอยู่ได้ อ้าว มีคนตายแล้วเนี่ย ดันทำให้เป็นข้อเสียอยู่ได้คือว่ามันจะเปลี่ยนในทั้งปืนเป็นปืนนั้นเนี่ย เป็นได้ปืนปกติกับ ปืนไอ้เนี่ย ปืนระเบิด โยนระเบิดอ่ะ มันก็มีปัญหาขัดข้อง แล้วเวลาแบบเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเปลี่ยน แล้วอยู่ดีมันก็เปลี่ยนให้เรา มันเสือกกับการที่ว่าไปยิงเขาดันเราโดนเองเฉยเลยอ่ะ นี่แหละข้อเสียที่เราแบบ ไม่กล้าจับ แต่ว่าอันเนี้ยจับเพราะว่าไม่มีอะไรจะเล่นแล้ว เจอซองควงก็บายเลย เฮ้ยอะไรนะ โถ่เอ้ย อยากได้ซองควง น้องโผอุ้ยเงิน ลืมไปเลยว่าใช้สับเมียนอยู่ ช่างแม่งมันเถอะ หยาบอาจเยอะนิดหน่อยนะ อาจจะมีเซ็นเซอร์บ้าง เซ็นเซอร์บ้าง เฮ้ยคน ไว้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  เห็นนะ เห็นนะ ฉันเห็นแกนะ ออกมา ออกมา อยู่ไหน อยู่ไหน ออกมาค่อยว่ากัน เราเป็นคนที่เกลียดหมอกมาก เพราะว่าไม่ได้กลัวเจ็บนะ แต่กลัวอย่างหนึ่ง คือเน็ตบ้านเรามันก็ไม่ดีอยู่แล้วไง แล้วไปเจอหมอกที่ว่ามันพวก frame rate มันเยอะอะ มันก็ทำให้เครื่อง lag ได้ไง แล้ว lag ทีคือเล่นไม่ได้เลย ไม่กล้าเข้าไปบวกในหมอกเลย เพื่อนบางทีเพื่อนก็จะให้เข้าไปชุบ ไอเราเต็มใจชุบ แต่โทรศัพท์มันไม่เต็มใจ คือกรณีนี้สามารถทำอย่างไรได้บ้างนอกจากซื้อโทรศัพท์ใหม่ เราก็เป็นคนที่ต้องประหยัดในช่วงนี้ เพราะช่วงนี้ปิดเทอม ต้องหาเงินประทังชีวิต จะกด อ้าว คนที่อยู่ข้างล่าง มือใส่ซื่อมาก เขาไม่เห็นกล้วย น่ารักจัง ทุกคน ไม่เห็นด้วยเหรอ เราก็จะไม่แบบ แหม เราก็จะไม่จองล้างจองผลาญกันนะทุกคน เราก็จะแบบ ต่างคนต่างอยู่ แต่ถ้าเขาแบบอยากยุ่งกับเรา เราก็จะเต็มใจ เต็มใจหนี เป็นคนไม่กล้าบวก เป็นคนเล่นไม่เก่งนะ ต้องเข้าใจ เพื่อนคนไหนที่ดูคลิปนี้ ฝากบอกได้เลยนะ ฝีมือตกมาก เปิดเทอมมามึงต้องแบกกูด้วย นี่แหละ ฝากบอกแค่นี้แหละ อะไรของเอง นี่สโคปนี้ เก็บมาแต่เมื่อไหร่วะ ถึงแม้บ่ดี ถึงในใจ น้อง ร้องเพลงนี้กี่รอบ ไหนพูดสิกี่รอบแล้ว วิ่งกลางถนนแบบชิวๆห้าวจัด ถ้าเจอ XM ปูดจะเลือกอะไรดีวะ <laughs> ไม่ได้แบบ อันนี้ตั้งใจพูดอยู่แล้วนะว่ามันคือ XM ปูด เย้ไม่เห็นด้วย นี่เขาจะไปเอา airdrop แน่เลยทุกคน นั่น นี่เรามีเก็บเสียงด้วย แม่ช่างดีซะจริงๆ อุ๊ย นี่ อะไรอ่ะ ถ้าเสียงหายนี่ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าชอบเอามือปิดไมค์มากเลย เอ้ย ไม่ใช่ ปิด <laughs> ลำโพง อ้าว ขับรถไปแล้วเหรอ แม่ก็นั่งส่องไปเถอะว่าอยู่ไหนเฮ้ยปุ๊กปุ๊ก ทำยังไงดีวะเนี่ยมากันสองคนเลยเนี่ย Help me please Hey วิแม่ <laughs> อุ๊ยขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ กูไม่คิดว่ามันจะงัดหัวกูไม่คิดว่ามันจะงัดหัวกูอ่ะ เอ้ยไม่ใช่กูไม่คิดว่ากูจะไปงัดหัวมันได้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวคนนึงมาแล้วจะไปไหนวะ มันอยู่ไหนอะ ทุกคนมันอยู่ไหน ฮะ อ๋อ ว้ามีกลัวแล้วนะเฮ้ยหมอกมันมาแล้วอะทำไงดีอะ ทุกคนรู้อุปสรรคเราใช่ไหมว่าหมอกมามันจะเกิดอะไรขึ้น เราไม่สามารถทำตัวอย่างให้คุณได้นะ มันมาแล้ว
Double kill.
เนี่ยทุกคนเห็นไหมมันเกิดอะไรขึ้น นั่นตายเลยสัส อุ้ยน่ารักจัง2 คิวเองเนี่ยนะ อ๋อสงสัยน่าจะแบบมีชีวิตมานานมายืนนานๆแล้ว โอ้ยลิ้นพันบอกเลยนะคือแบบ เกลียดแรงอะคือมันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงพอบางทีมันก็จะขึ้นบางทีมันก็จะลงเอาง่ายๆนะ อีแรง2 ดาวเนี่ย เล่นเกมมา 4-5 รอบมันเพิ่งมาอยู่มันก็ เกมที่5มันก็อยู่ตรงเนี้ย เศร้า ซึ่ง เราจะไปทำให้มันดู
We all deserve the truth.
ว่าเราคืออดีตแดงแดงซึ่งเราก็ไม่สามารถทำได้ อย่าพูดมากไปกันเถอะ นกนี่จำไม่ได้ได้ฟรีมาแน่ ทำไมชอบขัดจังหวะ มีแต่ตัวไร้ ประโยชน์ทั้งนั้นเลยชา
Between me and Horizon.
ใช้นี่แล้วกัน อันนี้ไม่ใช่แบบจะงัดโชว์นะ อยากได้เผื่อแพ้จะได้ปืนนี้ หวังบางทีแบบแต่ถ้าแบบ อีศพอันไหนมันตายแล้ว แล้วเราก็จะไปขโมยมานี่ก็ ดี เฮ้ย
First blood.
ตายด้วย ว้าวฉ่ำเลย ยิงมัน ไม่ได้เดี๋ยวมันไปชุบ มันชุบแน่เลยอ่ะ
มีอยู่หนึ่งตัวมีอยู่
ทุกคนว้ายมันจะมีคนเปิดมา
Triple kill.
อุ้ยขอนะ เราชอบใช้เขียว <laughs> เมื่อกี้คนเขาเปิดไมค์แล้วก็ หายไปเลย
You may have brawn,
เล่นจะกู ตกใจ
but I have the brains.
สงสัยปืนนี้ต้องลาจากกันแล้ว เราชอบใช้ปืนแหนบๆ ทุกคนอ่านชื่อได้นะว่าคือชื่อปืนอะไรอะเนี่ย
ขอของหน่อย
แต่เราชอบเรียกว่าปืนแหนดแหนด แหนดไหมล่ะ อ้าวเชี่ย เหมือนยิงเรียกยังไงก็ไม่รู้อะ
พบศัตรูแล้ว
อุ้ยไวไปเป้าแป๊บๆก็เจอแล้ว ทุกคน นั่นใครโดนยิงเลย สารภาพมาทีนี้นะว่าใครโดนยิง โดนยิง ใครโดนยิงอะกูด้วย
First blood.
ขอโทษ ตายเลยอะ
You may have brawn, but I have the brains.
เนียนกลับมามีชีวิตแล้วเจ้าค่ะ ใช้ปืนนี้แล้วกันนะเจ้าค่ะ
ขอของหน่อย
อยากลองแต่งแม่แจ้นะ แต่ไม่มีชุดแม่แจ้ทำยังไงดี แม่แจ้ก็เหมือนจะใส่เสื้อแบบนี้นะ แต่ว่าเป็นกระโปรง ใช่ปะวะ ไม่ใช่ เอาง่ายๆค่ะทุกคน ทั้งเมียนทั้ง แม่แจ้ที่ชื่อเมียน คือ ตัวละครที่พี่โฟกได้ตัว นะคะ ทุกคนทำยังไงดีอะ
มาชุบได้
พบศัตรูแล้ว
สองตัวเลย
First blood.
อ้อมไปตาม เพื่อนตรงนี้สามตัวเลย อย่าเพิ่งเข้า
โอ้เอ้ยมันมีเห็ดอะ
บอดปะเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเพื่อนมาแล้วมันเอาไป
You may.
แล้วมันพูดอะไรทุกคน เราไม่ได้ยินเราฟังไม่ทัน เราต้องลดเสียงเกมเพราะว่าถ้ามันเสียงเกมดังเกินไปมันก็จะปิดเสียงเรา น่าจะได้ยินขึ้นนะ เพราะว่าเสียงเกมอ่ะมันอยู่ในลำโพง แล้วคือมันดังมาอย่างไงมันก็ได้ยินอยู่แล้ว แล้วลองคิดเราสิ เสียงเราอยู่ไกลกับไมค์มาก ซึ่งเราไม่กล้าใช้หูฟัง เพราะมันไม่เก็บเสียงใน มันเก็บแต่เสียงนอก ซึ่งเราก็หาแอปที่ว่ามันใช้สามารถที่มันสามารถใช้ได้ทั้งเสียง ในกับเสียงนอก เพราะเราขี้เกียจมาพากย์ซ้ำใหม่ มันเหนื่อย อันนี้ก็
First blood.
เป็นคลิปแรกที่มา ไม่ มันไม่ใช่คลิปแรกสิ มันเป็นแบบ เป็นคลิปหนึ่งที่เราเหมือนมีคลิปหนึ่งนะที่เราเคยแคสเกมมาก่อน แต่ว่า
เพื่อนระวังนะ
เป็นคลิปสั้นๆนะ เป็นคลิปไม่มาก ไม่ใช่มากๆไม่มายอะ <laughs> คืออะไรมากๆไม่มายวะ ไม่ใช่คลิปมากมายอะไรอย่างงี้ไง ก็แบบเป็นคลิปมีมอะไรอย่างงี้ตลกๆ แต่เราเหมือนจะลบไปแล้วนะ เพราะว่า รับไม่ได้กับตัวเอง ว่าทำลงไปได้ยังไง ตัดก็ไม่สวย ภาคก็ไม่สนุก เราไม่ได้เสียงภาคเนาะ เราใช้เป็นในนี่ไง ตัวการ์ตูน เอ้ย มันใช้เป็นเสียงเอฟเฟกต์มีมอะไรอย่างงี้ อุ้ย ทุกคน ปัญหานี้เป็นทุกคนไหม ไอวอลกดไม่ทันกับกดไม่ติดเนี่ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยย้อนไปฟังใหม่แล้วกันนะ ถ้าเรารู้เราค่อยด่านายทีหลังว่านายน่ะด่าเราเพราะนายก็ควรรู้ว่าเราเล่นไม่เก่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปืนเน็ตแนดมา เนี่ยทุกคนเห็นไหม มันแหละ ทุกคนต้องเข้าใจของเราด้วย เราก็ไม่กล้าเปิดไมค์ปะทะกับอีกคนนึง เราไม่อยากเป็นคนเจ้าอารมณ์ ถึงแม้เบื้องหลังเกมจะเจ้าอารมณ์ขนาดก็ตาม <laughs> ลิ้นมันพันอ่ะ เฮ้ย รู้ไหมว่าตอนนี้แขนสั่นมากเลย เฮ้ยเพื่อน มันมาแล้ว มาจากไหนอ่ะ
เข้าไปเพื่อน
อ๋อมาจากข้างบน เอา AFK ไปช่วงหนึ่งเลยอ่ะ แต่ว่าดีนะ เมื่อกี้ยิงคนทัน อุ๊ย เห็ด เห็ดไปแล้ว
เพื่อนเล่นอะไร
First blood.
ทุกคนเราเพิ่งสังเกตนะเมื่อกี้ว่าเราจะแพ้ ไปทุกคนเราไปสู้ข้างบนกันดีกว่า
พบศัตรูแล้ว
ข้างหน้ามีคนเอาเลยเอาเลย ข้างหน้ามีข้างหน้า ข้างหน้ามี จบ
Triple kill.
จบค่ะ เห็นไหมคะ AFK ช่วยหนูอย่าลบดาวนะ ทุกคนเขาไม่ลบ